แก้วตาอยากให้ทุกคนได้มารับชมภาพยนตร์ศึกค้างคาวกินกล้วยมากๆ เพราะว่าแก้วตาตื่นเต้น <laughs> ตอนนี้แก้วตาตื่นเต้นมาก หนูไม่รู้จะพูดอะไรเลย อ้าวมีเกมด้วย เออหวีแล้วกันค่ะ เออกินอะไรไปวะ หนูยังไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้น้ำเปล่าค่ะ ภาพยนตร์ที่ดูล่าสุด อืม มุ่งมั่น ตั้งใจ รักเพื่อน รักดนตรี แล้วก็ยิ้มหวานค่ะ จะได้เห็นหนูปัดเป๋ มอไซค์ ปืนต้องมา ท่าต้องแรงแน่นอน คือบอกเลยว่าเรื่องนี้หนูครบมาก
ขอเชิญทุกท่านพบกับสุดยอดมือระนาดอันดับหนึ่งของโลกณบัดนี้
สวัสดีค่ะ TODAY Play โจริญ 4EVE นะคะ รับบทเป็นแก้วตาค่ะ อ้าว มีเกมด้วย
ชื่อเกมว่าถามเร็วตอบเร็วค่ะ
โอเค
ก่อนไปเล่นเกมขอหนึ่งคำให้กับเกมนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
หนึ่งคำ ยังไม่รู้เลยค่ะว่าเกมอะไร เออเกม ซึ่งอ่ะ
บอกอุปกรณ์สามอย่างอะไรก็ได้ที่พกมาด้วยวันนี้ค่ะ
เอ่อโทรศัพท์มือถือค่ะ เอ่อยาดมค่ะ แล้วก็เอ่อหวีแล้วกันค่ะ
ข้อสองนะคะคำพูดที่พูดบ่อยที่สุดในวันนี้ค่ะ
อ่าก็ค่ะ
ข้อสามนะคะ อาหารที่ทานล่าสุดค่ะ
อาหารที่ทานล่าสุด เออเออกินอะไรไปวะ หนูยังไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้น้ำเปล่าค่ะ
นะคะ รายการของ Workpoint ที่ชอบดูมากที่สุดค่ะ
อ๋อ The War Song ค่ะ
ข้อห้านะคะ ภาพยนตร์ที่ดูล่าสุดค่ะ
ภาพยนตร์ที่ดูล่าสุด อ๋อ เพิ่งดูศึกค้างคาวกินกล้วยไปค่ะ
โอเคค่ะ ข้อหกนะคะ ขอหนึ่งคำให้กับแฟนๆสักนิดนึงค่ะ
ขอหนึ่งคำให้กับแฟนๆ ขอบคุณแล้วกันค่ะ
คำถามสุดท้ายค่ะ ขอหนึ่งประโยคน่ารักน่ารักชวนแฟนๆมาดูศึกค้างคาวกินกล้วยค่ะ
ค่ะ ก็อย่าลืมมาดูศึกค้างคาวกินกล้วยกันด้วยนะคะทุกคน พวกหนูตั้งใจทำกันมากๆเลยนะคะ หนูก็ตื่นเต้นกับเรื่องนี้มากๆ อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะคะ ค่ะ ก็โจรับบทเป็นแก้วตานะคะ เป็นหญิงแกร่งมุ่งมั่นรักในเพื่อน แล้วก็รักในเสียงดนตรีไทยนะคะ ก็เป็น character ที่เอาจริงๆหนูชอบตัวละครนี้มาก แล้วก็เป็นคนที่ทำทุกอย่างแบบตามที่ตัวเองตั้งมั่นแล้วก็ตั้งใจไว้ค่ะ เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากๆ คือพอมันเป็นคำว่าภาพยนตร์เรื่องแรก มันยากและท้าทายทุกตรงเลยค่ะ ด้วยความที่มันเป็นเรื่องแรกด้วยเป็นครั้งแรกที่เราได้แสดงอย่างแบบเต็มที่ แล้วก็ได้ทำอะไรหลายอย่างที่ไม่เคยทำในเรื่องเลย ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะต้องปรับจูนแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรใช้สติและสมาธิค่อนข้างที่จะมากค่ะ อืม มุ่งมั่น ตั้งใจ รักเพื่อน รักดนตรี แล้วก็ยิ้มหวานค่ะ
ทำไมถึงเลือกเป็นห้า keyword อันนี้
ก็ อ่ามุ่งมั่นตั้งใจคือแก้วตาเป็นคนที่ตั้งใจมากๆ แล้วก็อยากทำสิ่งที่ตัวเองเชื่อให้มันสำเร็จมากๆ รักเพื่อนแน่นอนอยู่แล้ว แก้วตาเป็นคนรักเพื่อนมาก อยากอยากให้ทุกคนกลับมารักกันเหมือนเดิม กลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมค่ะ รักดนตรีไทย ใช่ตามตามเส้นเรื่องเลย เราอยากให้ทุกคนได้กลับมา เล่นดนตรีไทยอีกครั้งหนึ่งอยากให้เสียงดนตรีไทยมันกลับมาสู่ เขาเรียกว่าอะไรผู้คนอีกครั้ง แล้วก็คำสุดท้ายเขาว่ายิ้มหวาน แก้วตาเป็นคนร่าเริงค่ะ ยิ้มหวาน
ฉันเข้าใจนายนะเผ่า แต่นายไม่มีสิทธิ์ห้ามใครให้เล่นดนตรีปะ
คนอย่างไอ้เชิดมันไม่มีทางเข้าใจหรอกเพราะมันมีพร้อมทุกอย่าง
พวกเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้หรอ
ฉันก็แค่ทำตามกฎหมายห้ามเล่นดนตรีไทยก็เท่านั้น
ก็ค่ะก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ร่วมงานกับพี่พีชพี่เก้าก็ ตื่นเต้นค่ะ คือพี่ๆเขาเก่งมากๆอะไรเงี้ยแบบแต่ว่าพอเราได้ร่วมงานด้วยพี่เขาค่อนข้างที่จะแบบ relax แล้วก็ทำให้แบบเรารู้สึกเป็นกันเองมากๆอะไรเงี้ยเวลามีอะไรเขาก็จะคอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาตลอดก็ ดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆ เอาจริงๆพี่ๆเขาตลกมาก แล้วก็ทำให้บรรยากาศในกองมันแบบ happy ไปหมดอะไรเงี้ยแล้วก็ มันทำให้มีหลายสีสันมากๆที่เกิดขึ้นภายในกองแล้วพี่ๆเขาแบบ professional กันมากแบบทุกคนเลยอะไรเงี้ยทำให้เราแบบต้อง ตั้งสติมากๆเช่นกันค่ะ โห เอาจริงๆตลอดการถ่ายแบบพี่ๆเขาตลกกันมากอะมันจะมีจังหวะแบบโยนมุกกันตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วก็ เราค่อนข้างที่จะประจนภัยมากสำหรับเรื่องนี้ เพราะเรามีหลาย location แล้วเราแบบเข้าถ้ำเข้าป่าอะไรเงี้ยคือ เอาจริงๆอยากให้ทุกคนเข้าไปดูในเรื่องว่ามันจะลุ้นระทึกขนาดไหนค่ะ โอ้โห ได้รับอะไรกลับมา เอาจริงได้รับหลายอย่างเลย คือถ้าสมมติเป็นส่วนตัวโจเงี้ย คือเรื่องเนี้ยมีข้อคิดดีๆ แน่นอนอยู่แล้วอะไรเงี้ย อยากให้ทุกคนไปติดตามชมในเรื่องว่าจะได้อะไรกลับมาบ้าง แล้วก็สำหรับบทเนี้ย การที่จะแบบมารับบทเนี้ยหนูต้องฝึกค่อนข้างที่จะหลายอย่าง ซึ่งได้ skill อะไรกลับมาหลายอย่างมากเลย คือเป็นแบบเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรหลาย ๆ อย่างมากจริง ๆ ในเรื่องอะไรเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนไปรอติดตามค่ะ spoil เหรอคะ จะได้เห็นหนูปัดเป๋ มอไซค์ ปืนต้องมา ท่าต้องแรงแน่นอน คือบอกเลยว่าเรื่องนี้หนูครบมาก ทำทุกอย่าง
แค่พวกเราได้กลับไปเล่นดนตรีไทยเหมือนเดิมอีกครั้งอ่ะ ก็พอแล้วครับ
ถ้ามึงแน่จริงเข้ามาสิวะ
มึงท้ากูเหรอ
เออ
ก็ฝากถึง พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับใครที่แบบเออมีเวลาว่างนะคะอยากให้แวะเข้ามาดูนะคะศึกค้างคาวกินกล้วยก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูนะคะร่วมงานกับพี่พีช พชรแล้วก็พี่ก้าวนะคะแล้วก็มีพี่ๆนักแสดงอีกหลายท่านเลยอยากให้ทุกคนเข้ามาดูมากๆเพราะว่ามันสนุกมากๆแล้วก็อยากให้เป็นประสบการณ์ดีๆของทุกคนค่ะ อ่ะ <coughs> สวัสดีจ้าแก้วตาเองนะจ๊ะ เอ่อ แก้วตาอยากให้ทุกคนได้มารับชมภาพยนตร์ศึกค้างคาวกินกล้วยมากๆเพราะว่า แก้วตาตื่นเต้น <laughs> ตอนนี้แก้วตาตื่นเต้นมากหนูไม่รู้จะพูดอะไรเลยแต่ก็นั่นแหละค่ะอยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันเยอะๆนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ใน Today Play
ขอเชิญทุกท่านพบกับสุดยอดมือระนาดอันดับหนึ่งของโลกณบัดนี้
ไม่ควรมีใครถูกทำลายเพราะเล่นดนตรีหรอกนะเผ่า
ก็มันเป็นกบฏ ทำผิดกฎหมายยังไงก็ต้องโดน ไปจับไอ้แก๊งตัวตลกมาให้ได้ ถ้ากูเจอพวกมันเมื่อไหร่กูถล่มพวกมันราบคาบแน่
พวกแม่งมีกันโคตรเยอะเลยเราจะสู้พวกมันได้จริงเหรอวะ
ทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เราแค่ออกไปทำให้คนเขาเห็นว่ายังมีคนที่กล้าเล่นดนตรีไทยอยู่
อีสิง มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย เราจะทำให้คนหันกลับมาสนใจดนตรีไทยด้วยรถแห่คันนี้เว้ย <laughs>
เฮียในสเก็ตอย่างเท่ของจริงแม่งอย่างเฮียเลย
โทษครับพี่ครับ มันก็ตามงบครับพี่
ฉันเข้าใจนายนะเผ่าแต่นายไม่มีสิทธิ์ห้ามใครให้เล่นดนตรีปะ
คนอย่างไอ้เชิดมันไม่มีทางเข้าใจหรอกเพราะมันมีพร้อมทุกอย่าง
พวกเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้หรอ
ฉันก็แค่ทำตามกฎหมายห้ามเล่นดนตรีไทยก็เท่านั้น
ว่าให้เวลาอีกสามวันนะที่ยังตามจับไอ้พวกแก๊งกบฏไม่ได้ใส่หัวออกไป
ยิง
เก็บหายแล้วจะรวย เฮ้ย นี่แกงค้างคาวกินกล้วย
พวกเราแก๊งค้างคาวจะมาขอท้าดวลมือระนาดอันดับหนึ่งที่นี่
มาเลยพวกไอ้แก๊งค้างคาว
ฉันมีคนที่จะช่วยนายได้
จัดหนักพวกมันไปเลยรับทราบครับ
ไอ้เหี้ยรถถังอยู่ข้างหน้ามึง
แค่พวกเราได้กลับไปเล่นดนตรีไทยเหมือนเดิมอีกครั้งอ่ะ ก็พอแล้วครับ
ถ้ามึงแน่จริงเข้ามาสิวะ
มึงท้ากูเหรอ
เออ